เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มประมาณ2 ทุ่มเนาะโยมเนาะ เราเริ่มประมาณ2 ทุ่ม กฐินปีนี้ประธานจริงๆนั้นยังไม่มาพรุ่งนี้ เราก็แบ่งเป็นสายๆเดี๋ยวนี้สายที่มา number นี่ก็คือสายคุณหมอสุภาพภักดี นาเกลือชลบุรีบางละมุงมาแล้ว500,000นี่คุณหมอสุภาพเนี่ยเป็นคุณหมอ
ครับสาธุ
ทำทุกปีเลยกับพวกเพื่อนเขา แล้วก็สายต่อไปเป็นคุณรัชปกรณ์นะ เป็นอดีตกำนันอยู่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย มาคนเดียว 70,000 กว่าบาท นะแล้วก็วันนี้
สาธุ
มีคณะสายบุญกับคุณรัชปกรณ์ แม่ลาวเชียงรายมาอีก 55,000 สายของคุณแม่สมสุขอดีตผู้พิพากษา
สาธุ
นครปฐมเหรอ เจนา30,000 บาท
สาธุ
นะก็มาเป็นสายเนาะและสายของรองศาสตราจารย์ดร.วิไลลักษณ์กทม.เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรธรรมศาสตร์ 100,000 บาท
สาธุ
ส่วนท่านประธานจริงๆนั้นเป็นเจ้าของบริษัทกระดาษฟอยล์กันความร้อน ยังมาพรุ่งนี้กับคุณทันเป็นเจ้าของกิจการทำห้องเย็นผ่าตัดส่งโรงพยาบาลใหญ่ๆ ยังไม่มา พรุ่งนี้ ก็อนุโมทนาบุญไปตามสายเนาะ ไปตามสาย ส่วนสายอื่นๆนั้นเดี๋ยวหลวงพ่อจะรวบรวมไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้ก่อนจะทำบุญทอดถวายนี้เราจะประกาศ อนุโมทนากันอีกที ถ้าโยมร้อนเปิดพัดลมได้นะ คนกรุงเทพมานี่คงไม่ร้อนอ่ะ เปิดพัดลมได้เนี่ยพัดลมอยู่บนเปิดได้ วันนี้ มีอาจารย์ไตรเทพและคณะ จะได้มาถ่ายทำเป็นสารคดี เกี่ยวกับประวัติวัดและพิพิธภัณฑ์พระเครื่องของโบราณ ต่อไปก็จะได้ ถ่ายทอดให้ เขาเรียกว่าสมาชิกตอนนี้คงจะเป็นล้านวิวแล้วมั้ง ตอนนี้มี 5-6 แสนรายแล้ว ก็ เขาลงในเฟซบุ๊ก
แล้วเหมจะมาถูกไหมเนี่ย
ก็ ให้ญาติโยมได้พักกัน ใต้หอพระทองคำนี่เป็นทัวร์ของคุณนา ถ้าล้นจากใต้หอพระทองคำก็เข้าไปใต้หอพิพิธภัณฑ์โซน3มีห้องเป็นกระจกมุ้งลวดอยู่ ส่วนสายของคุณแม่สมสุขอยู่อาคารตะวันตกกับสายของเจ๊หมวย สองคันรถตู้ ชั้นล่างอาคารนั้นก็จะเป็นของคณะอาจารย์ไตรเทพ ผู้ถ่ายทำสารคดี พรุ่งนี้เขายังไม่กลับ เมื่อ2 วันก่อนนี้ก็อสทหนังสืออสท มาทำรายการอีก องค์การส่งเสริมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะว่า ของพวกนี้เดี๋ยวนี้มันต้องรู้เรื่องสื่อ ต้องทำสื่อ ให้คุณโยมทั้งหลายที่มาในเนี่ย ปัจจัยที่ ทอดถวายครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็จะทำโรงฉัน และโรงครัว ติดหลังหอพระเนี่ย2 ชั้น และชั้นล่างนี้ก็จะเจาะประตูออกไป มีห้องพักอีก10 กว่าเตียง คิดว่าแล้วก็จะมีห้องกาแฟห้องน้ำติดหมด แต่ตอนนี้เราเร่งทำชั้นบนก่อน ส่วนเหลือไปก็คงจะเข้าหอพระไตรปิฎก สิ่งหนึ่งที่เราประสงค์ อยากได้ในอำเภอนี้ก็คือเขื่อนแม่ลาวอีกตัวเดียว ก็รายงานผ่าน รัฐมนตรีกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปเมื่อรัฐบาลชุดก่อนไม่ยุบแล้ววราวุฒิศิลปอาชามารับเรื่องไปแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนกระทรวงแล้วเนาะเขาไปอยู่กระทรวงไหนไม่รู้วราวุฒิ รัฐบาลชุดใหม่
ที่จริงบอยให้ข้าวอย่างเดียวก็พอแล้ว
อาตมาเป็นนักอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์น้ำ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็วัตถุโบราณ เรื่องต่างๆ
สุรสิทธิ์บุญพรหม
ต่อไปนี้ทัวร์ พม่าไม่ใช่ ทัวร์จีน แล้วก็ทัวร์ต่างประเทศจะเข้าเยอะ เพราะว่า รัฐบาลชุดใหม่นี้เขามีนโยบายเปิด ฟรีวีซ่า เนี่ยเปิดให้จีนแล้วก็ต่อไปจะเปิดให้อินเดียเข้ามาฟรีวีซ่า ตอนนั้นนะอินเดียเขามีประชากรกับจีนนี่พอๆกันนะ 1,400 กว่าล้านคน ก็ภาวนาโยมภาวนาให้บ้านเมืองเราไปในทางที่ดีเนาะ โยมจะได้มาทำบุญกฐินกันยิ้มให้เต็มปากสักที ตอนนี้แม่ค้านายขายก็ลำบาก คนรถทัวร์ก็ยิ้มได้ครึ่งเดียวอ่ะ พอมีลูกทัวร์น้อย ต่อไปบ้านเมืองสถานการณ์การเงินดี ก็ทัวร์ก็คงจะไม่ได้ว่านะ ทัวร์จีนนี่เข้ามาเยอะ แต่เขาไปตามที่ทางทะเลทางพัทยาทางปากใต้ทาง
จะขายตู้เย็นสองตู้เขาถามขาย
แล้วก็ทางเชียงรายนี่ก็มาเป็นที่เป็นบางจุด เพราะว่า ทัวร์นี่มันจะมีกู้ทัวร์เขาพาไปเนาะ ถ้าที่ไหน เขา พูดตรงๆนะเขาไม่มีส่วนได้กับเราเนี่ยเขาไม่มา เขาก็ไม่เอา ไม่มาไม่เป็นไรขอให้คนไทยมาก็พอ คนไทยมาเนี่ย ดีที่สุด ทัวร์เวียดนามก็เคยมานะ แล้วมันมีข้อแม้เยอะ พอเขาเอาทัวร์มาลงเนี่ย